สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าวันที่เขาไม่มีคุณเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะ ขอใช้พลังงานของเขาหน่อยนะคะ เจ็ดดาบ ใครสนใจนะคะ เซรั่มบำรุงหน้านะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทได้สองชิ้นนะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบชุดนะคะ ใครสนใจแอดไลน์เนาะ บำรุงหน้าฟื้นฟูผิวนะคะ ผิวหน้าเนาะ จุดด่างดำต่างๆเนาะ พลังงานของเขาเรามาดูกันต่อ พลังงานของเขา The Sun สิบเหรียญ อ๋อเด็กเนาะ เด็กถือถ้วย เออ เด็กถือ เด็กถือถ้วยนะคะ เออจริงๆพลังงานของเขาเนี่ย มันเหมือนเป็นพลังงานของการที่ประสบความสำเร็จโดดเด่นเฉิดฉาย คนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ มีคนห้อมล้อมประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน แต่เขาเองเนี่ยมีความเศร้าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องความรัก มีความรักให้ใครสักคนเนี่ยแหละ แต่ ยังไม่ได้มอบความรู้สึก ยังไม่ได้บอกความรู้สึก เป็นการเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ เจ็ดดาบหมายถึงการส่อง การมอง การแอบนะคะ แอบหลงรักใครสักคนอยู่ แต่สถานะการเงินการงานเขาค่อนข้างที่จะดีนะ คนคนนี้อาจจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงด้วยก็ได้ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนธาตุดินพฤษภกันมังกร เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณนะคะ ห้าไม้เท้า ห้าถ้วย แฮงแมน ก็สามถ้วย คุณเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เดินห่างจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดินห่างจากความสัมพันธ์นะคะ ยังมีความเศร้า มีความเสียใจ มีความนอย มีความเจ็บปวด ยังลืมไม่ได้ ยังคิดมาก ยังมีพันธนาการอะไรบางอย่าง ช่วงนี้อาจจะคิดถึงเพื่อนนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์จะนัดเจอกับเพื่อนๆ หรือแบบให้ให้เพื่อนๆช่วยเยียวยาจิตใจนะคะคุณอาจจะมีการเดินออกมาจากจุดจุดหนึ่งเพื่อไปเปลี่ยนสังคมใหม่ เปลี่ยนเพื่อนใหม่ เปลี่ยนจุด มุ่งหมายในชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเคยอยู่สิ่งที่คุณเคยคาดหวังเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็จะมีเช้าโดดเด่นไปที่ธาตุน้ำเนาะ เหมือนอยู่ในช่วงเยียวยาจิตใจตัวเองอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้นะคะ อัศวินดาบ เก้าดาบ Judgment The Moon หกไม้เท้า มีปัญหาแน่ละ มีคนเอาแต่ใจ มีคนงอแงนะคะ หรืองอแงทั้งคู่เป็นความสัมพันธ์ที่ตรึงเครียด ไม่ค่อยมีความสุขนะคะ เหมือนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ แล้วการสื่อสารกันนะคะ มันสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจ สื่อสารการผิดผิดพลาดนะคะ แล้วก็ มีการคิดมาก มีการฟุ้งซ่าน มีการหวาดระแวงนะคะ มีการเหนื่อยในความสัมพันธ์ หรือปัญหาต่างๆเกิดมาจากการทำงาน การไม่มีเวลาให้กัน การไม่เข้าใจกัน การพูดคนละเรื่อง การพูดคนละภาษา การพูดแล้วไม่เข้าใจ การเก็บไปคิดมากโดยที่ไม่พูดไม่สื่อสารนะคะ มันเป็นเหตุของการเข้าใจผิดหรือทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา มันไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะ ไม่รู้ว่ารักอยู่ไหม เป็นแฟนกันหรือยัง คุยกันหรือยัง คุยกันอยู่ในขั้นไหน เพราะปัญหามันเยอะมากจนแบบ ถ้าบางคนยังไม่ได้คบกันเนี่ย เราบอกเลยปัญหามันเยอะมากมากจนแบบ คุณอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะคบกันด้วยซ้ำ แต่บางกรณีถ้าคบกันแล้วบอกเลยว่ามันมีปัญหาระหว่างทางจนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันห่างกัน แล้วมันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกไม่ได้ดังใจนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ถ้าเรื่องราวของคุณตรงเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ เขาเป็นอย่างไรในวันที่ เอ่อ ในวันที่ไม่มีคุณนะคะ เอ่อ อัศวินถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า คิง เอ่อ คิงไม้ เจ็ดดาบ สิบเหรียญ ไพ่ออกมาเป็นตัวตนเขาเนาะ เมื่อกี้ก็ได้สิบเหรียญเจ็ดมาเจ็ดดาบเนาะ เขาเป็นอย่างไรในวันที่คุณไม่อยู่ ถือความรักเอาไว้ ถือความรู้สึกเอาไว้อยู่ในมือ แต่ยังไม่ได้เริ่มต้น ยังไม่ได้พูดคุย ยังไม่ได้แสดงออก เขานะคะอยากสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ อยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะเขาเองเนี่ยส่องดูคุณตลอด อาจจะมีความรู้สึกแอบชอบคุณมาตลอดก็ได้ เขามีความสุขในเวลาที่คิดถึงคุณ แต่ณตอนนี้ในวันที่ไม่มีคุณหรือคุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว หรือเขาไม่ได้เข้ามาแบบหรือเขาปล่อยมือจากคุณเนี่ย เรามองว่าเขาก็มีความสุขดีในการทำงาน มีการเงินที่ดี มีความสุขในสมบูรณ์แบบ แต่เขาก็ยังมีการส่องดูคุณและยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาจะทำอย่างไร ต่อไปในความสัมพันธ์นี้ สามดาบ เศร้า Emperor แต่อีโก้เยอะ สี่ถ้วย ทำใจไม่ได้ ร้องไห้นะคะ เอ่อ Wheel of Fortune รอให้โชคชะตานำพากลับมาอีกครั้งหนึ่ง The World อืม จริงๆอ่ะ เขาอ่ะไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้ตัวเองเศร้าอยู่อย่างนั้น เสียใจอยู่อย่างนั้น เพราะว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก ทำได้แต่ไม่ทำ รู้ว่ามันมีปัญหาแต่ไม่แก้นะคะ ก้มหน้าก้มตา เสียใจผิดหวัง แล้วก็ปล่อยโชคชะตามันเป็นไปอย่างนั้น แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งโชคชะตาจะพัดพาความสุข หรือจะพัดพาเรื่องราวที่มันจบลงด้วยดีกว่านี้นะคะ อ่ะ นี่เมื่อเขาปล่อยให้เป็นเรื่องโชคชะตา เรามาถามโชคชะตากันหน่อยเนาะว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากแค่ไหนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้สี่ดาบ เจ็ดไม้เท้า เก้าถ้วย หกเหรียญ เดวิล ขยายเดวิลหน่อยค่ะ หนึ่งเหรียญ Hangman สามถ้วย ขออีกหนึ่งใบ ควีนดาบ โชคชะตาเขาจะบอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันจะนิ่งไปช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ ถ้าคุณกับเขานะคะ ไม่ได้บล็อกกัน เขากับคุณอาจจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกัน หรืออาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ ยังมีความคิดถึงกันและกันอยู่เสมอ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทั้งคุณและเขา แต่มันไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้เหมือนคุณ ไม่มีใครที่เติมเต็มคุณได้เหมือนเขา โชคชะตาโชคชะตาจะนำพาให้คุณกับเขาได้กลับนะคะ มาให้อภัยกัน กลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังมีพันธนาการบางอย่างที่หลงไหลซึ่งกันและกันมากๆ แล้วก็ยังรู้สึกว่าต่างคนต่างมีคุณค่านะคะ เขาเห็นคุณมีคุณค่า คุณเห็นเขามีคุณค่า มันจะได้รับโอกาสอีกสักครั้ง แต่ช่วงที่มันห่างกันเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องชดใช้กรรมกันก่อน เพื่อที่จะได้กลับมาเรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเด็ดขาดและรักตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เขารักคุณไหมคะ สองไหมสองดาบ Hermit สามไม้เท้า ห้าถ้วย Lover รักไหมรัก แต่เป็นความรักที่เขายังไม่แน่ใจเลยอ่ะ เขาอาจจะมีใคร อีกคนหรือเปล่า หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเกิดความลังเล นั่งทบทวนตัวเองนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจจะเป็นเพราะระยะทางด้วย หรืออาจจะมีเรื่องราวเก่าๆในใจนะคะ เขารักคุณ แต่มันเป็นความรักที่เขายังลังเลใจอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปหน่อยเนาะ สรุปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ อิสระ ความรักครั้งนี้นะคะ ต้องให้ทั้งสองคนเป็นอิสระจากกันก่อน ไปเดินทางตามหาเส้นทางชีวิตของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะคิด เพื่อที่จะทบทวนให้ดี เมื่อคิดและทบทวนให้ดีจะได้คำตอบ แล้วก็จะมีการได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวมันยังไม่จบนะคะ มันยังมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพียงแต่ณตอนนี้อะค่ะ เหมือนเขาอยากให้เรากลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง อยากให้คุณได้เห็นคุณค่าของตัวเอง รวมถึงเขาอาจจะได้ถามความรู้สึกตัวเองให้แน่ใจด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าอักษรของเขามีอะไรบ้างนะคะ อุ้ย มีตัวโดเด็กนะคะ มีขอขวด มีพอพาน มีขอ ขวดสองตัวนะคะ อ่ะมีคนเกิดวันพุธด้วย มีตัว P นะคะ มีตัว O นะคะ มีตัว O มีปอปา มีเลขสามนะคะ มีหอหีบ วันนะคะ วันจะเป็นวันอังคาร วันพุธนะคะ วันศุกร์ วันเสาร์ ธาตุนะคะ ขอดูธาตุหน่อย ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุลมเมถุนตุลกุมขออีกหนึ่งใบค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดเข้ามาจองคิวกันได้เนาะ ส่วนใครต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทบำรุงหน้านะคะฟื้นฟูผิวนะเอ่อลบริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ คืนนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย